สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทิดเคนพาเลาะทุ่งคือเก่า มีอุปกรณ์มานำเด้อมื้อนี้ มีขาตั้งกล้องมานำพร้อม <laughs> แต่ว่าจักสิได้ใช้งานหรือเปล่าก็บ่รู้ล่ะเนาะ นี่ๆ ออกมาไกลบ้านหน่อยหนึ่ง ทางนี้ ย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ บ่ทันได้พ้ออิหยังดอก เบิ่ง หาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิได้น้อยได้หลายปานใดมื้อนี้ ว่าแล้วก็ไป ย่าง นำฝั่งห้วยนี่เขาเจ้าก็ปลูกยางเนาะ ในแถวหนึ่งสองแถวก็ปลูก มันสิมีมิ้มให้เฮาหาบ่ล่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามากรีดยาง เขาเจ้าก็สิบ่เห็นสิบ่เอาอยู่บ่เนาะ ย่างไปเรื่อยๆ กัน ย่างไปฮอดไสก็ฮอดหั่นละ ได้บ่ได้ก็หมานบ่หมานก็ธรรมดา หาอยู่หากินบ้านเฮาเนาะ เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ฮังแรกแหกหมานข่อย นั่น ทรงกะบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่ามันบ่ฮก เป็นตาเอาง่ายอยู่ นั่นนะ ฮังแรกแหกหมานของมื้อนี้ ย่างมาไกลเติบแล้วเด้ล่ะ ไคแด่แต่มื้อคืนฝนตก แดดบ่ฮ้อนเท่านั้นล่ะ มื้อนี้ ว่าแล้วก็ไปจัดการ โอ้ ฮังยังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง ทันได้มีฮอดลูกอยู่ เขาก็เฮ็ดใหม่ แต่ว่าหัวน้ำสวยๆ พุ้นเห็นบ่พุ้นน่ะ สวย สวยงาม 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 แต่ว่าฮังมันทันได้มีลูกอยู่ เขาก็เฮ็ดใหม่ๆ นี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาไปคืนเพิ่นนี่ล่ะ คือเก่านั่นล่ะ ตัดเอาแต่น้ำ ย่างมาพ้อหมากม่อนพี่น้อง ดกคักแท้นั่นน่ะ ว่าของเขาเจ้าดอกว่า <laughs> ขอกินจักหน่อยสองหน่อยหน่อยเด้อ <laughs> ได้ไปหามิ้มต่อ <laughs> ฮังที่สองครับ ฮังที่สอง ย่างมาไกลเติบแล้วเด้นี่ ขนาดบ่แดดยังเมื่อยแอ้แล่ปานนี้นะ จั่งพ้อฮังที่สองนี่ ฮังนี่งามอยู่ สวย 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 โอเค จัด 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 โอ้ย สวยบ่ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ หนักโอนโยนเลยพุ้นน่ะ ปาด เดี๋ยวแม่มันออกก่อนเด้อ พุ้นน่ะ เบิ่งหัวหนามเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ส่ำหน้าข่อยเอาโลดพุ้นน่ะ แต่เฉพาะหัวหนามเด้นี่ โอ้ งามคักงามแน่มัน พุ้นน่ะ ฮังที่สองของมื้อนี้นะ สุดยอดเลย โอ้ สวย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  ไป ลุยต่อเฮา ย่างมาไกลเติบแล้วครับพี่น้อง ไกลกว่าซุมื้ออีหลีมื้อนี้ ไคแน่แต่ว่ามันบ่แดด แดดบ่ฮ้อนปานใด มันก็ได้เผิ้งสองฮัง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งในอุ้มนี่ก่อนนี่ นี่ ป่าไผ่ป่านี่ก่อน แล้วก็สิวนกลับแล้ว มื้อนี้เมื่อยแล้ว ย่างมาไกลกว่าซุมื้ออยู่ ปวดขาแล้ว วนกลับไป ข้ามฝั่งไปหาทางพุ้นพอดี กลับไปหารถพอดี ย่างไปเรื่อยๆ เมื่อยแล้วมื้อนี้ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ไปไปไป งานหินอีกแล้วพี่น้อง กอไผ่หนามคักๆ แน่ๆ อยู่บักเลิกพุ้น กล้องก็ส่องบ่เห็น แบตข่อยก็สิเบิดเพราะแบต เอา ฮังที่สาม กินหิน ไปต่อบัดทีนี้ ถ่ายเบิ่งฮังนี่ล่ะกะ สิพักไปก่อนเนาะ เพราะว่าแบตข่อยสิเบิดละ ไป ลุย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  ทางเข้าไปบักอย่างยากเลยพี่น้อง แต่ว่าฮังบ่ใหญ่ปานใด ปาดเยิ่มๆ เลยนี่ หัวหนามน้อยๆ นึง หลายแต่แม่ซื่อๆ นี่มันถอดออกไปแล้ว แม่มันเลยหลาย นี่ มันก็ฮังบ่ใหญ่ปานใด สามฮังละ แบตก็สิเบิดเพราะแบต ไปไป วนกลับบัดนี้ พอละครับ เฮ้ย ได้สี่ห้าฮังนี่ละ แบตข่อยสิเบิดละ ฟ้าวเมือกัน <laughs> นี่ ฮังสองฮังสุดท้ายก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แบตสิเบิด นี่ ย่างลัดท่งมันนี่ล่ะ มีแต่งัว จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทิดเคนเลาะทุ่งคือเก่านั่นล่ะครับ มื้อรุ่นสิพาไปหามิ้มอีกคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีก่อนครับ